มักจะมีคำถามที่เราได้ยินอยู่เสมอว่าเราเดินป่าไปเพื่ออะไร และผมก็พยายามจะตอบคำถามนั้น แต่ก็ยังไม่เคยมีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ แต่ผมก็พบว่าสิ่งที่ออกไปตามหานั้น ไม่ใช่วินาทีที่เราเดินถึงเส้นชัยของเส้นทางเดินป่ายาวไกล ไม่ใช่ความรู้สึก ของผู้พิชิตเมื่อเราได้ยืนอยู่บนยอดเขาแล้วก็กวาดดูวิวจากที่สูง
โหขาขึ้นนี่สนุก
แต่หากเป็นช่วงเวลา ที่เราได้รับสัมผัสถึงความสุข สงบ ท่ามกลางธรรมชาติพิสุทธิ์ ที่ปราศจากการปรุงแต่งของมนุษย์ ความรู้สึกผ่อนคลายไกลกังวล เมื่อเราได้นอนแช่อยู่ในลำธารน้ำใส ที่ห้อมล้อมไปด้วยเสียงน้ำไหลผสมกันอย่างกลมกล่อม เข้ากับเสียงของป่าดง ผิวกาย ที่ได้รับความอบอุ่นของกองไฟ พร้อมๆกับที่ใจได้รับรู้ถึงมิตรภาพ ของเพื่อนแท้สหายรัก ที่จะรู้สึกได้ชัดเจนขึ้น ท่ามกลางธรรมชาติ ที่ช่วยขัดกระเทาะเปลือกนอกของทุกคนออกไป ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาช่วยกันสร้างเส้นทางเดินป่า ที่อาจจะไม่ต้องยาวไกล อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีวิวสวยสะดุดตา แต่ว่ารื่นรมตลอดการเดินทาง ให้เกิดขึ้นมาหลายๆสายครับ เพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้มีโอกาสไปสัมผัสกับความสุขเช่นนี้ โดยที่ไม่ต้องไปแข่งแย่งกันไปเดินในเส้นทางยอดนิยม ที่มีอยู่เพียงไม่กี่เส้นในประเทศนี้ เส้นทางที่รื่นรมเช่นนี้มีอยู่ไม่น้อยครับในป่าของชุมชน และเมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เป็นโอกาสที่ดีมากครับ ที่จะสร้างรายได้ให้ผู้คนที่อยู่กับป่า ให้เขาได้รับผลประโยชน์โดยตรงจากป่าที่พวกเขาเก็บรักษาไว้ และนั่นก็จะเป็นเหตุผลที่ชัดเจนที่สุด ที่เขาจะช่วยกันดูแลธรรมชาติ แล้วก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน